สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมา อ่าผมจะมารีวิวตัว อ่า บางคนมันก็มีหลายชื่อนะครับสมัยก่อนนู้นเนี่ยเรียกกันแบตกระสือนะครับ อ่าแต่ถ้าชื่อมันเนี่ยก็เป็น ดี ซี อะไรเนี่ยครับ Copper Copper นะครับ อ่าแต่บางทีก็เรียกอะไรนะแบตเตอรี่ดัมมี่นะครับอ่า คือมันมีหลายแบบนะครับมันมีหลายแบบหลายรุ่น อ่ารุ่นนี้ที่ผมเอามาเนี่ยเป็นเป็นรุ่นที่เป็น ตัวตัวนี้มันเหมือนตัวเปล่านะครับเป็นแค่ตัวที่เอามาแปลงเพื่อเสียบเข้ากับตัว อ่าแทนแทนแบตเตอรี่แต่คราวนี้มันเวลาซื้อมันจะมีมาประมาณรูปทรงประมาณนี้นะครับแต่อีกแบบหนึ่งที่มี แต่นี่ไม่ใช่มันไม่ใช่ของตัวตัว RP นะครับตัวนี้ผมใช้กับกล้อง RP นะก็คือไอ้ตัวนี้เป็นของ เอ็ม ห้าสิบ มันจะเป็นแบบเสียบตูดอย่างนี้นะครับอ่า แบบหนึ่งนะครับอ๋อมันคนละอันนั่น อ่ามันเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบเสียบตูด อ่าแต่เนื่องจากตัว RP เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามัน ว่าไอ้นี่เพราะว่าตัว RP เนี่ยมันไม่มีรูตรงนี้นะครับไม่มีติ่งรูตรงนี้ผมก็มันมี รูตรงนี้นะครับเพื่อให้สายไฟออกอ่างั้นผมก็เลยซื้อไอ้รุ่นนี้มาเพราะว่ามันจะได้เอาสายไฟออกด้านข้างได้แต่ตัวเนี้ยมันไม่มีตัวอะแดปเตอร์ให้นะครับถ้ารุ่นอย่างเงี้ยมันจะมี power bank ให้ เออมันจะมีไอ้อะแดปเตอร์ที่ไว้เสียบกับ power bank ให้นะครับอ่า แต่แต่ไอ้ตัวฝามันจะเป็นฝาแบบมี มีรูตรงนี้อ่า ถึงจะใช้กับตัวแบบนี้ได้แต่เนื่องจากตัวนี้ไม่มีรูนะครับมันออกด้านข้างผมก็เลยซื้อรุ่นนี้มา แล้วคราวนี้ตัวนี้ผมซื้อมาสองร้อยกว่าบาทนะครับ อ่า ที่ผมถูกสูงหาได้นะ ผมถ้ามีใครได้ถูกกว่านี้ก็บอกกันได้นะครับแต่คราวนี้เนื่องจากมันไม่มีปุ๊บคุณก็ต้องมีตัวอะแดปเตอร์นะครับอ่าอะแดปเตอร์ตอนนี้ผมมีอยู่แล้วล่ะเพราะผมเคยผมใช้กล้องมานานก็จะมีอยู่แล้ว อะแดปเตอร์นะครับก็แนะนำให้มันออกมาประมาณสักแปดโวลต์นะครับแปดโวลต์กว่าๆอ่าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีหน้าที่ทำอะไรมันหน้าที่ที่แทนตัว ตัวแบตเตอรี่งั้นอ่ะไฟมันก็จะขึ้นอยู่กับตัวอะแดปเตอร์เรามาใช้นะครับถ้าอะแดปเตอร์มีแรงดันเกินเก้าโวลต์นะครับ ตัวมันจะใช้งานอ่าตัวกล้องจะรับไม่จะตัดนะครับไม่ทำงานกันไฟเกินแต่ถ้ามันต่ำกว่าเจ็ดกว่าๆนะเพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยทั่วไปเนี่ยมันจะเขียนประมาณเจ็ด เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสี่ โวลต์อะไรประมาณนะครับแต่วัดจริงๆเนี่ยถ้าเรา อ่าแบตใหม่ๆเลยเนี่ยเราเอามิเตอร์วัดไฟมาวัดก็จะได้ประมาณแปดโวลต์กว่าๆนะครับ อ่า แล้วก็สำคัญอีกตอนนึงนะเวลาซื้ออะแดปเตอร์นะครับซื้อให้ถูกนะครับอ่าอย่างอะแดปเตอร์เนี่ยมันออกมาแปดโวลต์ที่ผมพูดอ่ะ มันออกมาแปดโวลต์นะครับ โวลต์อ่ะโอเคต้องดูแล้วก็สำคัญก็คือตัวนี้นะครับตัวขนาดของรูแจ็คเนี่ย แจ็คตัวผู้ตัวเมียเนี่ยต้องเท่ากันนะครับ อ่าถ้าคุณซื้อมาไม่ได้ดูให้ดีเนี่ยบางทีมันเสียบกันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีหลายขนาด อ่า ถ้าใครมีปัญหานะครับเรื่องอะแดปเตอร์นะครับกลัวว่าซื้อผิด ซื้อแล้วมันจะไม่ถูกนะครับ ก็จะมีอยู่รุ่นหนึ่งแนะนำนะครับ ตัวนี้ผมซื้อที่ประมาณตอนนั้นผมซื้อที่ไหนว่าเจียซื้อที่อมรนะครับ อ่ารุ่นนี้ อะแดปเตอร์รุ่นนี้นะครับ อะแดปเตอร์รุ่นนี้เนี่ยจะสามารถหมุนปรับ วนโวลต์ได้แรงดันได้นะครับ อ่า ปรับเอานะครับ ปรับแล้วก็ไปวัดใช่คุณก็ต้องมีมิเตอร์สองอย่างนะครับ ปรับเสร็จคุณก็ต้องมีมิเตอร์นะครับ มิเตอร์วัดไฟ อ่า อย่างเนี้ยพอผมเสียบมาปุ๊บ ผมก็มิเตอร์วัดไฟนะครับ อ่า ต้องดูนะครับ ด้านไหนเป็นด้านบวกด้านลบนะครับ แป๊บนึงครับ พอดีผมไม่ได้เอาแว่นตามา อ่าแป๊บหนึ่ง อ่านะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ แปดจุดสี่ มันคือไม่มิเตอร์ผมมันไม่เป๊ะนะครับ มิเตอร์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า แต่มันก็จะประมาณอ่านคร่าวๆได้นะครับ มิเตอร์ถูกๆ เอามาแค่อ่านคร่าวๆนะครับ จำไว้นะครับ ถ้ามันเกินเก้าโวลต์ โวลต์กระแสตรงนะครับ ไปปรับไม่ถูกนะครับ อ่า เริ่มเลือกประมาณ ยี่สิบ เพราะว่ามันวัดได้ไม่ไม่เกิน พวกนี้วัดประมาณแปดโวลต์ก็เลือกแค่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็ถ้ามันออกมาเก้าโวลต์ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ หรือมันออกมาต่ำไปเนี่ยมันก็จะไม่ติดนะครับ อ่า แนะนำแค่นี้นะครับพอวัดได้เสร็จเนี่ย อ่า อีกทีนะครับ คือเพื่อเพื่อเป็นการ confirm ก่อนนะครับ ถ้าใครไปซื้ออะแดปเตอร์มาจะได้รู้ว่ามันถูกไหมนะครับ ที่ผมบอกถ้ามันเก้าโวลต์นี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับ อ่า มาคราวนี้มาใส่กันนะครับ มาใส่ที่ตัว ยู เอส RP นะครับ แก้ปัญหาสำหรับคนที่มีปัญหาอะไรนะ ถ่ายรูปอยากจะถ่ายวิดีโอนานๆ อยากจะถ่ายรูปนานๆนะครับ อ่า ก็แต่อันเนี้ยเสียบไฟบ้านนะครับอะแดปเตอร์ผมให้อ่ะ ถ้าใครอยากใช้ power bank เนี่ยครับ ก็ต้องไปเอารุ่นที่มันใช้กับ power bank ได้นะครับ อ่า นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย เสียบเข้าไป เสียบได้พอดีนะครับ สายไฟนะครับ สายมันจะมีสายนะครับ มันจะเอาสายออกทางนี้นะครับ แต่มันมีหลายแบบนะครับ หลายหลายรุ่นนะ คุณต้องไปดูดีๆนะครับ อ่า อย่างเงี้ยตรงเนี้ยดึงยางออก แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ปิดฝานะครับ อ่า นะครับ เสร็จแล้วมาเปิดกล้องดูกันนะครับปั๊บ อ่า นะครับ กล้องทำงานได้ตามปกตินะครับ ผมใช้ ตัว แบตเตอรี่ดัมมี่ แบตเตอรี่ ดี ซี copper อะไรก็แล้วแต่นะครับจะเรียกกัน ใครนะครับมีปัญหานะครับ ก็ถ่ายได้นานเลยนะครับ อ่า ถ่ายเคยถ่ายนานๆก็ได้ได้นานนะครับ ถ่ายวิดีโอเป็น แต่วิดีโอเนี่ยกล้องทั่วไปมันจะถ่ายวิดีโอได้ประมาณไม่ถึงสามสิบนาทีอยู่แล้วนะครับ อ่า ถ้าใครจะเอาแบบ ไปต่อกับอะไรนะคอมพิวเตอร์เอาไว้ไลฟ์สดอย่างเงี้ยครับสบายเลยนะครับ อ่า อ่า แต่ข้อจำกัดที่ผมบอกนะครับ ดูดีๆนะครับ กล้องคุณอันนี้เป็นผมเป็น RP นะครับ ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นตัวแทน LP-E LP-E สิบเจ็ด นะครับ มันต้องแล้วแต่รุ่นด้วยนะครับ อ่า อย่างต่อให้คุณเป็น สิบเจ็ด เนี่ย คุณจะซื้อเหมือนผมได้ไหมก็ต้องดูนะครับว่ากล้องคุณเป็นอะไร ถ้าคุณเป็น RP โอเคนะครับ แต่ถ้าคุณเป็น M เอ็ม สาม เงี้ย เอ็ม สาม นะครับ รูมันเป็นแบบนี้นะครับ อ่า รูมันเป็นแบบนี้ ถ้าใช้แบบนี้เนี่ย มันออกข้าง มันจะใช้กันไม่ได้นะครับ ดูให้ดูให้ถูกรุ่นนะครับ อ่า ถึงเป็น LP สิบเจ็ด เหมือนกันใช้ด้วยกันไม่ได้นะ ต้องดูตรงนี้ถูกด้วย อย่างที่บอกนะครับ อ่า อย่างตัวนี้เป็น อ่า อย่างตัวนี้เป็น Panasonic นะครับ จี หก จี หก เนี่ยออกด้านข้างเหมือนกันนะครับ มีรูด้านข้างให้ออก อ่า แต่ จี หก เนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัว ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยรูมันเล็กนะครับ อ่า ถ้าผมจะใช้เนี่ย ผมผมจะผมก็ต้องใช้ตัวแปลงตัวนี้นะครับสิบกว่าบาทนะ เอามาเสียบปุ๊บ แล้วคราวนี้ผมก็จะสามารถเสียบไก่ตัวนี้ได้นะครับ อ่า แค่นั้นนะครับ ดูให้ถูกนะครับอันแรกก็คือดูให้ถูกรุ่นนะครับ ว่าแบตการจะซื้อตัวนี้นะครับดูให้ถูกรุ่นว่าแบตมันใช้กับแบตเตอรี่ตัวไหนนะครับ แทนแบตเตอรี่รุ่นไหน แล้วก็ดูตูดกล้องคุณด้วยนะครับ ว่ากล้องคุณเป็นแบบไหนนะครับ อ่า ถ้าเป็นฝาแบบนี้ก็ต้องเลือกให้เลือกรุ่นที่ถูกนะครับ ควรจะใช้รุ่นที่ผมแนะนำไปตอนแรกนะครับ ถ้าคุณเป็นแบบนี้นะครับ คุณก็ต้องใช้ไอ้ตัวประมาณประเภทนี้นะครับ อ่า เพราะว่ามันจะเปิดฝาปุ๊บเนี่ย มันจะเปิดตรงนี้ออกแล้วก็เสียบทะลุเข้าไปได้นะ เลือกให้ถูกรุ่นนะครับ เลือกให้ถูกรุ่นเลือกประเภทฝาให้ถูกเลือก อ่าแรงดันไฟให้ถูกนะครับ อ่า แต่อันนี้เป็นมันใช้กับอ่าตัว อย่างที่ผมบอกนะครับ ใช้กับตัวอ่าไฟบ้านนะครับ ถ้าอยากใช้กับ power bank นี่ก็ต้องไปซื้อตัวแปลงนะครับ แต่ว่าที่ผมยังหา แปด โวลต์ไม่ได้นะครับ ผมก็จะมีตัวแปลงอยู่ ตัวแปลงที่ผมมีมันเป็น เก้า โวลต์ก็เลยยังใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาตัวแปลง แปด โวลต์มาใช้ลองดูนะครับ อ่าไม่ใช่ตัวนี้นะครับ พูดผิดเมื่อกี้ มันต้องเป็นตัวแปลงอ่ะที่ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้มันจะเป็นตัวแปลง มันจะมีแบบนี้นะครับ แปลงเป็น แต่ตอนนี้ผมจะหาไอที่ ห้า โวลต์เป็น แปด โวลต์อยู่ผมยังหาไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวถ้าหาได้จะมาลองให้ดูกันนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ อ่าอย่าลืมครับซื้อมาประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ เพราะคนชอบถามราคาซื้อใน Shopee นะครับ อ่างั้นคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ